สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอสกับ SK Auto Car ถูกไหม วันนี้ก็มาอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับรถ สวยสวยนะครับวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะฮะมีลูกค้าหลายท่านที่สอบถามกันมานะครับอยากได้รถเก๋งฮัชแบ็กที่เป็นรถเก๋ง5ประตูแต่เป็น City-Car นะครับก็วันนี้ เอามานำเสนอนะให้ คุณผู้ชมหรือทุกๆคนพิจารณาดูที่เป็น FC นะครับสำหรับค่าย Toyota นะครับเป็นรถปี 2012 เป็น TOYOTA Yaris 1.5e เกียร์ออโตเมติก 4 สปีด ปี 2012 นะครับ เอาเป็นว่า เอามาให้ท่านผู้ชมได้นำมาเป็นเจ้าของกันแล้วเอามานำเสนอกันเลย นะครับว่า ชอบใจกันไหมอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ที่จะมารู้จักตัวรถกันนะครับเช่นเดิมนะเราจะติดต่อกันได้อย่างไรจะทักกันได้อย่างไรนะครับเข้ามาในเพจนะฮะ รถมือสองระยอง SK Auto Car นะครับพิมพ์เป็นภาษาของ SK Auto Car นะครับ ทำไมรือ <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่ามีหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะก็พิมพ์คำว่า MAC ระยองนะครับหรือนอกจากนี้นะฮะ อยากจะมาทดลองขับนะวันหยุดสบายๆหลายๆท่านนะครับอยากจะมาทดลองขับก็ยินดีนะฮะทักเข้ามาในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car มีความประสงค์สนใจ อยากจะทดลองขับอยากจะสัมผัสเป็นๆมานั่งจิบกาแฟที่เต็นท์ของผมนะครับอยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองนะฮะนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธนะครับจังหวัดระยองนะฮะถนนตะกวนหาดทรายทองนะครับเข้ามา800 เมตรอยู่ขวามือนะจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธอ่ะเรารู้ช่องทางกันเรียบร้อยแล้วนะเรามาดูรถกันต่อเลยสำหรับ Toyota Yaris 1.5e Hatchback 5 ประตูเกียร์ออโตเมติก 4 สปีดนะครับปี 2012 จัดจำหน่ายกันในราคา 289,000 บาทนะ 289,000 บาทที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะ เราแต่งแบบสไตล์ racing สวยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับรถยาริสคันนี้นะฮะหรือยาริสรุ่นนี้เขามีหลายหลากรุ่นมากนะครับแต่เผอิญคันนี้นะฮะเป็น ยาริส ตัว RS นะฮะหรือที่เรียกกันว่าตัวพิเศษที่ไฟท้ายเป็นไฟท้ายโดนัทนะหรือหลายท่านก็จะเรียกว่าเป็นโดเรมอนนะครับปี 2012 ตัว E นะแล้วคันนี้สีออกเทาดำนะ คุณหมูหวานคิดว่าเป็นสีอะไรสีเทาดำ สีออกเทาเขียวเทาดำ เอาเรียกว่าผมกล้า confirm ว่า สวยถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนสำหรับท่านที่ชอบสีแบบนี้นะมาทดลองขับมาเยี่ยมชมมาสัมผัสรถเป็นๆกันได้ <laughs> มาดูกันเป็นตัว E นี่ยาริสออนไลน์เขาพิมพ์ยาริสออนไลน์ไทยแลนด์ด้วยนะเนี่ย นะ ตัว E ตัว E เปิดดูวับแน่ นะครับเดิมๆหมดเลยตะเข็บประตูตะเข็บฝาท้ายนะประตูท้ายนะต้องเรียกว่าประตูเพราะเป็นรถฮัชแบ็ก นะน็อตยังไม่ขยับเลย นะครับซ้ายขวาเท่ากันเลย นะ ตะเข็บ นี่ให้คุณผู้ชมได้ดูตะเข็บเบาะเดี๋ยวค่อยดู ตะเข็บฝาท้ายนี่เดิมๆนี่ตะเข็บกางเกงขาดแล้ว <laughs> นะอันนี้คือ ตะเข็บนะฮะฝาท้ายด้านท้ายนะฮะด้านท้ายรถนะบางคนด้านท้ายนะครับ ตรงเสา จะเรียกว่า ABC เสา C นะ เดิมๆหมดนะบอกได้เลยคันนี้และที่สำคัญอย่างที่ เขาเรียกว่าคำพูดยอดฮิตเลยนะฮะแต่คันนี้ เป็นตามนั้นเลยไม่ดมแก๊สนะไม่ดมแก๊สแน่นอนไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมนะนี่เขาเรียกว่าไฟท้ายเหมือนโดเรมอนเอ้ยไฟท้ายโดนัทไม่ใช่โดเรมอนไฟท้ายโดนัท นะครับปี 2012 289,000 บาทเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี นะครับเรียกว่าจะเป็น city car เลยนะฮะแล้วก็ให้ความคล่องตัวขับขี่สนุกประหยัดน้ำมันอย่างนี้ดีกว่า นะให้ความคล่องตัวขับขี่สนุกประหยัดน้ำมันนะ เรียกว่าท่านใดที่สนใจชอบกันนะสำหรับรถ 5 ประตูฮัชแบ็กแบบนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 แล้วเครื่องยนต์ 1,500 ก็ จี๊ดจ๊าดด้วยนะฮะอัตราเร่งแซงพละกำลังนะครับ เรามาดูภายในกัน ด้านหลังเป็นเบาะผ้านะครับ สำหรับคันนี้เป็นเบาะผ้าสวยๆเลย นะฮะ เกียร์ออโตเมติก Toyota Yaris นะครับ 1.5e Hatchback Automatic 4 Speed นะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะ มาไวไปไวท่านใดที่มีโครงการอยากจะหารถแบบนี้ไว้ใช้นะครับ ที่สอบถามกระผมมานะฮะผมจอสนะครับก็ได้สรรหา นะเฮียผมก็สรรหามาให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของกันนะฮะยังมีอีกมากมายนะฮะแต่คันนี้สวยจริงๆนะครับท่านใดสนใจยินดีฮะ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะ Airbag ABS มีมาครบถ้วนแต่เผอิญคันนี้นี่ แต่งบอกแล้วว่าแต่งแบบ Racing นะก็พวงมาลัยสวยๆนะพวงมาลัยแบบ Racing เลย3ก้านก้านยกนะฮะ ถูกคอวัยรุ่นนะครับวิทยุ CD MP3 เปลี่ยนมาแล้วสวยงามเครื่องเสียงตึม นะ เกียร์อัตโนมัติ4 สปีด นะครับ มาชมตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยที่เต็นท์ของเรา SK Auto Car นะครับในราคา 289,000 บาทรถปี 2012 Toyota Yaris ตัว E นะ เครื่องยนต์ VVTi กระจกมองข้างไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างอีกด้วยนะ และที่สำคัญ กุญแจ ผิดด้านกุญแจเป็นกุญแจรีโมท immobilizer ฮะ ชัดเจนไหม ชัดเจนไหม เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรไมล์กิโลเท่าไหร่ นะครับ มานะครับ พวงมาลัย3ก้านก้านยกแล้วก็ก่อนอื่นนะครับ นะพี่บรรจงสวัสดีครับ ชมหลายคันแล้วสนใจคันไหนบอกมาได้เลยนะครับพี่ <laughs> สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ FC มาต่อกันเลยนะครับกระจกมองข้าง นะครับเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะฮะสำหรับยาริสคันนี้นะครับ นะครับ เรามาดูที่สำคัญกันก่อน นะครับนี่ เลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 150,151 กิโลนะครับปี 2012 Toyota Yaris 150,151 กิโล นะปี 2012 Yaris 1.5 หรือ 1,500 cc นะครับนี่ SRS Airbag นะครับ สวยๆวิทยุ CD MP3 Air Analog นะฮะ ใช้งานง่ายนะประหยัด นะครับในการซ่อมบำรุงและที่สำคัญเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดเอกลักษณ์ของ Toyota อยู่แล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติ4 สปีดนะครับพร้อม AUX ด้วยนี่ AUX นะสำหรับเสียบโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ นี่ฮะเบาะเดิมๆนะฮะยัง หลายๆครั้งนะฮะที่ผมเอามานำเสนอ นะครับไม่เคยผิดหวังอยู่แล้วนะครับคอนโซลด้านบนนะเดิมๆหมดนะครับไร้ตำหนินะฮะท่านใดสนใจก็ อย่าช้านะราคานี้ 289,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ลืมบอกไปนี่กระจกมองข้างปรับแล้วก็นี่ปรับไฟฟ้านะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าสวยงามนะฮะ และที่สำคัญคันนี้ยังมีแถมล็อกเบรกล็อกคลัตช์กันขโมยให้อีกนะครับนี่นะ และที่สำคัญที่หลายๆท่านนะตัวเบาะนี่ก็ยังตรงที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี่ก็คือสามารถปรับสูงต่ำนะฮะในเรื่องของ location ของสรีระของผู้ขับขี่นะให้เหมาะสมกับการขับขี่นะครับแล้วก็พนักพิงนะฮะเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับก็เป็น ที่เรียกได้ว่า รถขนาด city car ขนาดเล็กนะฮะเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองหรือออกนอกเมืองก็ได้นะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีขับขี่สนุกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันกับห้องเครื่องยนต์ว่าสวยงามขนาดไหน นะครับ ขนาด ล้อนะฮะขนาดล้อ 185 60 15นะ185 60 15หรือท่านใดที่สนใจจะเปลี่ยนยางแต่ยางนี่ยังใช้ได้ดีอยู่นะเป็นยางมิชลินนะผมทดลองขับมาแล้วสวยงามมาก นะฮะ ในราคา 289,000 บาทราคาพิเศษถูกๆแบบนี้นะฮะ หายากจริงๆ โอ้ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับ ฝาเลอะไปนิดนึง เครื่องยนต์เบนซิน VVTi 4 สูบนะ ของ 1,500 ซีซีนะ Toyota Yaris เรียกได้ว่า เป็นรถ city car นะไม่ใช่ eco car นะขนาด เล็กนะครับใช้งานกระทัดรัดนะฮะประหยัดน้ำมัน นะ วิ่งในเมืองก็ได้วิ่งออกนอกเมืองก็ได้นะครับแล้วก็มีคันเดียวด้วยนะฮะท่านใดสนใจ นะครับมีมาคันเดียวให้ท่านผู้ชมได้เลือกมาก่อนได้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ผมอ่ะเอามานำเสนอทีไรนะลูกค้าแย่งกันมาตลอดนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับและราคาพิเศษแบบนี้นะฮะ อยากจะให้ทักทายเข้ามานัดหมายกันเข้ามานะครับทุกสาขาอาชีพนะครับสำหรับ Toyota Yaris 1.5e นะและรุ่นนี้โฉมนี้หายากนะครับท่านใดสนใจที่กำลังมองหากันอยู่นะครับ ยินดีนะรีบเลยนะครับอย่าช้านะครับ แล้วก็ในแคมเปญช่วงเขาเรียกว่าช่วงซัมเมอร์นะ ใช่ไหมช่วงซัมเมอร์ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับ พวกเราชาว SK Auto Car นะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะก็ครบ1ขวบปี เอาเป็นว่าผมไม่รู้จะทำยังไงผม มีของขวัญมาแจก คุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าท่านใดนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมซัมเมอร์นี้นะ ซื้อรถกับผมแล้วนะครับได้ราคาพิเศษได้ราคาเต็ม ไม่นี่เลยนะไม่มีติดปัญหาเลยนะผมให้ไปเลยนะพัดลมไอเย็นเครื่องตัวใหญ่ๆเลย แจกกันไปเลยนะสำหรับพวกเรา SK Auto Car นะครับ ราคาที่ผมตั้งราคานี้ก็พิเศษอยู่แล้วนะ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย นะ มากี่คนซื้อกี่คนก็แจกเท่านั้นเนี่ยถ้าได้ตามนี้ให้ไปเลย แจกว่า ดีไหมโอเคไหม มาซื้อได้ราคาเต็มเอาไปเลย เอาคุณตั้มเอามาแล้วเอามาโชว์เลย นี่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่ของจริงนี่เรามีของจริงรอคุณผู้ชมอยู่แล้วเป็นไง เป็นไง เขาเรียกอะไรนะพัดลมไอน้ำอ่ะขนาดใหญ่เลย นะครับรับซัมเมอร์นี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะที่เช่าซื้อรถยนต์กับพวกเราชาว SK Auto Car นะครับ ในราคาพิเศษที่เราให้อยู่แล้วนะ เอาไปเลยนะครับพัดลมแบบนี้นะ มากี่คัน10คันก็ให้10เครื่อง มา10คันก็ให้10เครื่อง นะไม่ต้องพูดมากกันเลยราคาเต็มเอาไปเลยนะครับไม่พูดเยอะขี้เกียจพูดเยอะเจ็บคอแจกดีกว่านะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยสำหรับ Toyota Yaris 1.5e นะครับ ปี 2012 ในราคา 289,000 บาท นะฮะก็มีมาสวยๆแต่ละคันหลายหลากรุ่นหลายหลากยี่ห้อหลายหลาก segment หรือหลายหลาก สัมมาอาชีพที่คุณผู้ชมเอาไปใช้งานนะฮะหรือเอาไว้วิ่งงาน เช้าเย็นไปทำงานนะครับบอกไว้ก่อนทุกสาขาอาชีพสามารถเช่าซื้อได้หมดนะครับ ติดปัญหาอย่างไรผิดหวังจากที่ไหนนะพวกเราชาว SK Auto Car นะผมจอร์ดนะแอดมินนะครับคุณ น้องตั้มคุณหมูหวานคุณต่ายตลาดลาวให้คำปรึกษาไม่คิดสตังค์นะครับและเกือบลืมนะ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์วันที่1พฤษภาถูกต้องไหมครับคุณหมูหวานแล้ววันนี้เป็นวันชดเชยตรงกับวันแรงงานผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้าเมื่อวานและก็วันนี้ในช่วงเช้าที่เข้ามาเยี่ยมชมรถ ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอขอบคุณกันไว้ก่อนนะไว้ณที่นี้นะครับที่ไว้วางใจสำหรับพวกเราชาว SK Auto Car นะครับและจะดำเนินการนะฮะดูแลคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยสำหรับพวกเราชาว SK Auto Car และก็รถสวยๆแบบนี้ นะครับ ย้ำไปอีกสักครั้งนะฮะท่านใดที่สนใจเข้าไปเยี่ยมชมได้ในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car หรือเข้าไปเยี่ยมชมได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือ2นะครับ ก่อนลาจากกันนะครับช่วงนี้โควิด -19 ก็ยังไม่ได้หมดไปนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะใส่แมสล้างมือนะครับเว้นระยะห่างนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีแล้วมาชมรถในราคาพิเศษคุณภาพกับพวกเราดูรถที่ชอบดูรถที่ใช่นะครับเอาที่ผ่อนไหวสำหรับพวกเราชาว SK Auto Car และเดี๋ยวเราพบกันในรีวิวหน้ารีวิวนี้ขอลาไปก่อนขอฝากกับ Toyota Yaris ปี 12 289,000 บาทไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ